ครับในคลิปนี้ก็มาดูในส่วนของการใช้งาน MacBook นะครับ ในส่วนของ MacBook ที่มี Touch Bar สำหรับ MacBook Pro นะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับการใช้งานนะครับ นะครับ ก็มีฟังก์ชันต่างๆ มากมาย แล้วก็ เราสามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของฟังก์ชัน Touch Bar ได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างเช่นการ เพิ่มแสงไฟของคีย์บอร์ด ตัวนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกต มีแสงไฟใต้คีย์บอร์ดทำให้เราใช้งานในที่มืดได้สะดวกดีนะครับ หรือว่าเราจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์ในส่วนของการเปิดปิดเสียงก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าการเล่นเพลงเล่นวิดีโอต่างๆ เราสามารถควบคุมผ่านตัว Touch Bar ได้เลยนะครับ ซึ่งก็สะดวกมากๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์นะครับ เรียกใช้งาน Siri ก็มีปุ่ม Siri แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆของเบราว์เซอร์ แล้วก็สำหรับบางแอปที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็จะขึ้นตัวฟังก์ชัน Touch Bar เมนูต่างๆ ที่ใช้งานสะดวกอย่างเช่น ในส่วนของ Luma Fusion ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆในส่วนของคนที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจในส่วนของฟังก์ชัน ที่มี Touch Bar ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ราคาแพงขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสะดวกในการใช้งานนะครับ บางครั้งการมีคำสั่งต่างๆบนหน้าจอนะครับ เราสามารถกดที่ Touch Bar ได้เลยนะครับ อย่างเช่นคำสั่งนี้นะครับ กดตกลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เมาส์ไปคลิกบนหน้าจอนะครับ นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ แตะเพื่อเปิดได้เลยนะครับ นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ แล้วก็วิดีโอที่เล่นอยู่นะครับ นะครับ ก็จะขึ้นตัวบาร์ด้านล่างตัวนี้นะครับ เราสามารถกดหยุดได้จากส่วนนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเล่นให้ดูนะครับ นะครับ ก็จะเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งก็สะดวกดีในการดูวิดีโอต่างๆ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ สะดวกดีนะครับสำหรับตัว MacBook ที่มีตัว Touch Bar นะครับ